สวัสดีครับ พบกับผมทางช่อง YouTube ป๋องแป๋งฟาร์มครับ วันนี้มาดูเจ้าโกเบโก้ 200 ครับ Mark 6 ขุดลอกลำห้วยครับ ล้วงสุดบูมเลย เขาทำคลองนะครับ สำหรับส่งน้ำครับ เพื่อการเกษตร อันนี้เป็นวิธีการของเขานะครับ คือเขาจะโยนดินขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยจะมาตกแต่งลำห้วยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะทำยังไง เร็วใช้ได้เลยครับ คนขับถือว่าเก่งนะครับนี่ จัดหนักครับ จัดเต็มอุ้มเลย เนี่ยครับ ดินเยอะมากครับ ดูฝีมือการขับของเขาครับ กับเจ้าโกเบโก้ SK 200 Mark 6 ครับ Mark 6 Super ครับ 200 รุ่น 6 เร็วครับคันนี้ เจอดินทรายครับ กินหมูครับงานนี้ แต่ว่าขุดลึกนะครับ ขุดจากของเดิมลงไปประมาณ 2 เมตรครับ นี่ครับที่เขาขุดมา เดี๋ยวเขาจะมาไล่แต่งคูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูกันสดๆ ครับพี่น้อง ฝีมือนะครับ ตักนี่เต็มอุ้มเต็มอุ้มเลยครับ ก็ยังว่าแหละครับ ดินหลวงง่ายครับ บุ้งกี๋มีหลวมนิดๆ ครับ บุ้งกี๋ไม่ถือว่าใหญ่นะครับ บุ้งกี๋ 5 ฟันครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ กับเจ้ามาร์คซิก 200 ซุปเปอร์ครับ โกเบโก้